ผมเชื่อเลยว่าพระเจ้าจะตรัสกับพี่น้องเพิ่มความเชื่อและเปิดม่านบังตาของพี่น้องนะครับฟังคำพยานพี่น้องจะได้รับการเสริมสร้างครับขอบคุณครับ
เอ่อ การนะคะที่ ร่วมรับใช้อยู่ในกลุ่มเท็กซัสนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้การเข้ามาเป็นคำพยาน สิ่งที่การได้รับเพราะว่าหลังจากที่การ เข้ามาร่วมรับใช้ถวายตัวร่วมรับใช้ แล้วพระเจ้าก็รักษาสุขภาพร่างกายไม่ไม่ไม่ใช่แค่รักษาสุขภาพแต่สิ่งที่พระเจ้าให้มาก มากกว่านั้นก็คือพระเจ้าอวยพรเรื่องธุรกิจอะค่ะอาจารย์ก็ ที่ เคยมาให้พยานครั้งที่หนึ่งแล้วว่าเราพระเจ้าให้พระเจ้าอวยพรตอนที่เราได้ building ได้ตึก ได้ตึกแล้วก็ย้าย คือการมีร้านร้านอาหารนะคะขอโทษนะคะอาจารย์ การอาหารที่อยู่เมืองออสตินเท็กซัสชื่อร้าน Deckhand Oyster Bar นะคะเป็นร้านที่ ค่อนข้างที่ ที่พระเจ้าอวยพรพอสมควรนะคะแล้วก็เราก็ได้ตึกมาเพราะพระเจ้าอวยพรเรามา แล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับการอีกครั้งหนึ่งก็คือ เอ่อ การก็มี มันมีสองสาขาใช่ไหมคะพอเราได้สาขาหนึ่งที่มันเป็นที่ดินของเราและตึกของเราเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมานั่งจ่ายค่าเช่าแล้วเนี่ยแต่สาขาสองเราต้องการที่จะแบบ มันเรายังจ่ายค่าเช่าอยู่เดือนละสองหมื่นเราต้องการที่จะปล่อยแล้ว แล้วเรามี lease เอ่ออยู่กับ landlord อยู่ที่สิบปีนะคะทีนี้มันเหลืออยู่ประมาณปีกว่า เราก็คุยกับหลานแล้วว่าถ้ามันหมด lease เนี่ยเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยเราจะไม่ต่อนะอะไรเงี้ยก็เขาก็เลยบอกว่าถ้า ถ้ามันหมด lease เราก็ปล่อยไปเลย คือเราคิดว่าเราเราอาจจะได้ปล่อยไปปล่อยไปเลยถ้าเราขายไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะทีนี้พอหลังจากนั้นกันก็เลย พูดคุยกับพระเจ้ากันก็เลยมานั่งอธิษฐานตั้งใจอธิษฐานจริงๆจังๆกับพระเจ้าว่าเออ ขอให้มีคนมาซื้อเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะร้านนี้เราเราอยากปล่อยแล้วเราอยากกลับไปไปช่วยสาขาหนึ่งเพราะสาขาหนึ่งค่อนข้างที่จะ busy แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราหุ้นส่วนเราก็ย้ายไปที่นั่นกันหมดทุกคนแล้วอะไรเงี้ยถึงตรงนี้ไม่มีแล้วไม่มีใคร ไม่มีใครอยากจะเดินต่อแล้วอะไรอยากจะปล่อย ที่ในขณะที่หลานเราบอกว่าถึงเวลา lease เราไม่ต่อ lease เราก็จะปล่อยไปเลยก็ก็ปล่อยฟรีไปเลยทีนี้สิ่งที่พระเจ้าให้หลังจากที่การอธิษฐานแค่สามวันค่ะ แค่แค่สามวันสิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าให้ส่งคนมาแบบ แบบเงินเยอะเลยค่ะอาจารย์ในขณะที่แบบ เอามาพร้อมกับเงินก้อนโตเลยอ่ะเอ่อจากที่เราจะปล่อยไปฟรีๆเราได้มาตั้ง สี่แสนห้าค่ะอาจารย์ขอบคุณพระเจ้ามากเลยในสิ่งที่สิ่งที่พระเจ้าให้มาแล้วก็รู้ถึงความอัศจรรย์ครั้งนี้แล้วก็ตอนอาจารย์แซมอาจารย์ซังเอ่อลงมาเยี่ยมพวกเรานะคะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แบบก็เป็นวันแรกเลย ที่หุ้นส่วนใหม่เขาเข้ามาแล้วเราก็แบบเราก็เลยเขาก็ร่วมเฉลิมฉลองและขอบคุณพระเจ้าในวันนั้นค่ะสิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นกับการในสิ่งที่เราร่วมรับใช้ในร่วมเอ่อ ถวายตัวแล้วก็ร่วม อธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าตอบเอ่อรับคำอธิษฐานของการก็คือพระเจ้ารับรองเรื่องธุรกิจมากๆเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าหนุนใจพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้ายังไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่ได้บังเกิดใหม่อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากครับหนึ่งคือเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปสองเรารู้ว่าพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาและพระองค์ส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บบนร่างกายของพระองค์และพระองค์ทรงประทานความชอบธรรมประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ชีวิตนิรันดร์และการให้อภัยบาปแก่พี่น้องพระองค์จะดูแลพี่น้องจัดสรรหาให้แก่พี่น้องฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์อธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับขออัญเชิญพระเจ้าเข้ามาพระองค์จะทรงดูแลชีวิตของพี่น้องนะครับอธิษฐานว่าตามผมพูดออกมาดังๆนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอพระองค์ เข้ามาในชีวิตของลูก องค์พระเยซูคริสต์ มาเป็นจอมเจ้านายมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์เป็นพระเจ้าของลูก ลูกจะติดตามพระองค์เดินกับพระองค์ รับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่ให้อภัยลูก ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ว้าวดีใจมากครับพี่น้องหนุนใจพี่น้องไปร่วมนมัสการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรที่เชื่อในพระวจนะเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคริสตจักรที่รักความบริสุทธิ์และความชอบธรรมนะครับขอพระเจ้าสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์อยากเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนต่างๆยกตัวอย่างเช่นคำสอนชุดข่าวดีจะทำให้พี่น้องเข้าใจว่าพระเจ้าทำอะไรกับพี่น้องฟังคำสอนชุดที่บอกว่าสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงคำสอนเหล่านี้จะช่วยพี่น้องเติบโตฝ่ายวิญญาณและมีพื้นฐานที่ดีในชีวิตนะครับขอบพระคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ